วันนี้พาเพื่อนๆมาทำกล้วยน้ำว้าอบธัญพืชนะครับ วัตถุดิบนะครับ กล้วยน้ำว้าสุกห่าม 1 หวี แล้วก็เมล็ดธัญพืชอบแห้งนะครับ อัลมอนด์หั่นแท่ง เม็ดฟักทอง เม็ดแตงโม และเม็ดแคนเบอรี่ครับ งาขาว งาดำ เนยเค็ม และน้ำผึ้งนะครับ ขั้นตอนแรกก็นำกล้วยมาปอกเปลือกนะครับ แล้วก็ผ่าครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็นำถุงพลาสติกมารองบนเขียงนะครับ นำกล้วยมาวางแล้วก็พับถุงให้ปิดกล้วยไว้นะครับ ใช้เขียงอีกอันมาทับให้กล้วยแบนลงนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแบนมากเกินไปนะครับ นำกล้วยมาลองบนกระดาษไขครับ จากนั้นก็นำเนยเค็มมาทาลงบนกล้วยให้ทั่วนะครับ แต่งหน้าด้วยเม็ดธัญพืชตามชอบนะครับ แล้วก็โรยด้วยงาดำและงาขาวนะครับ เสร็จแล้วก็นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ อบด้วยอุณหภูมิ 170 องศาครับ เป็นเวลา 20 นาทีครับ ครบเวลาก็นำออกจากหม้ออบเลยนะครับ ต่อไปก็ทาหน้าด้วยน้ำผึ้งนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องทาก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กล้วยน้ำว้าอบธัญพืช พร้อมรับประทานครับ